อร่อยมากครับ
โอ้อร่อยมาก ว่าท่านนะครับลูก อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราเช่นเคยนะคะ 5 คนแม่ลูกค่ะ แม่ผึ้ง พี่นินา พี่เนธาน พี่ทำบุญแล้วก็น้องปันสุขนะคะ ความสดใสน่ารักก็มาพร้อมกับความตาโตของน้องนั่นเองค่ะ <laughs> ในคลิปวันนี้นะคะ ก็ว่าด้วยเรื่องของอาหารค่ะ อาหารที่ทำให้คิดถึงเมืองไทย คิดถึงครอบครัว คิดถึงอ้อมกอดพ่อแม่ค่ะ คิดถึงจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวมีพูดคุยตอบคำถามนะคะ ยังไงอยู่กันจนจบคลิปนะคะ ไปชมค่ะ สุขค่ะ หม่ำๆนะคะ พี่ๆก็กำลังจะหม่ำๆแล้วค่ะ อ๋อ แป๊บนึงนะลูก
แม่ทำนี้แบบไหนคะ
อะไรคะลูก
รูปนี้สิ แบบวันนี้นะคะ
คืออะไรคะลูก
ของ
ทำความสะอาดเหรอ คืออะไรลูก
อาจจะเปลี่ยนห้องไหม
จะย้ายเหรอลูก เป็นวันหยุดค่ะท่านผู้ชมก็เลยได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ แล้วพี่นินาเขาจะจัดห้องของเขาใหม่ค่ะ ในห้องนอนเขาอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่ผึ้งทำน้ำพริกกะปิค่ะ ท่านผู้ชมคะทำให้คิดถึงครอบครัวคิดถึงยายค่ะ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนาะถ้าได้ล้อมวงกันทานเนาะคงจะมีความสุขน่าดูเลย อยากกลับไปโดนกอดจังเลยค่ะ อยากกลับไปให้พ่อให้แม่กอดอยากกลับไปกอดยาย โอ้ย นี่ค่ะมีไข่เจียว มีน้ำพริกกะปิ มีต้มจืดนะคะ ใส่เต้าหู้ ใส่ลูกชิ้นปลา แล้วก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งเนาะ แล้วก็ปลาทูอบหม้อลมร้อนนะคะ มีผักสด มีผักลวกค่ะ ก็น้องปันสุขก็ได้ทานนะคะ ฟักทองเอยอะโวคาโดเอยแครอทลวก แล้วก็แตงกวา น้องก็ชอบค่ะ น้องทานได้เยอะเลยค่ะ Fish ball บอกลูกชิ้นปลาสิ
มาส่งค่ะ
<laughs> แม่จ๋า
แม่จ๋า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วหนูล่ะคะ <laughs> อร่อยไหมคะ โอ้ <laughs> โอ้ Your pumpkin. Yeah, pumpkin and apples and some chicken too. Some fish too. She ate a lot. So many things.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อร่อยไหมคะ
แม่
บอกแม่จ๋า
ขอบคุณ
ครับ อร่อยมากเลยกินซุปมีห้าด้วยนะ ซุปแล้วมีชื่นใจเลยเหรอครับลูกแม่ก็ชื่นใจหรอกแม่ก็หายเหนื่อยเลยค่ะ กินซะลูก กินเยอะๆลูก ครับลูก จ้าลูก ไหนดูสิ กินได้ปะ ทำไมถ้วยจานมันคว่ำระเนระนาดอย่างนี้ล่ะคะลูก <laughs> เอาปลาไหมเอาปลาไหม อะโวคาโดเพิ่มเนาะ
อร่อยมากครับ
โอ้อร่อยมาก ว่าท่านนะครับลูก อร่อยไหมครับ อร่อยมากครับ แล้วหนูล่ะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะปันสุข กินไข่หมดแล้วเหรอลูก กินไข่หมดแล้วเหรอ แล้วฟักทองไปไหนแล้ว พัมกินนะลูก อะโวคาโดล่ะลูก
Where did the first one go?
ฟันก็มีอยู่2ซี่น้อยๆ
มันไม่มีอีกแล้ววอท่าน
เอาอะไรคะลูก
วอท่านถามเผื่อ fish ball ครับ
เรียบร้อยค่ะ เละเทะเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เหรอ อิ่มไหมคะ อิ่มไหมคะลูกงา
Me now.
น้องปันสุขของเรานะคะ ก็ทานทั้งอาหารเหลวที่แม่ผึ้งปั่นให้ หรือว่าบางครั้งบางมื้อก็ทานแบบนี้ได้ค่ะ ทานเป็นชิ้นๆแบบนี้น้องก็กัดๆดูดๆได้ค่ะ แล้วก็ไม่ติดคอด้วยนะคะ ถือว่าน้องปรับตัวได้ดีมากเลยค่ะ ทานข้าวอิ่มแล้วก็ได้เวลาเรียนรู้ค่ะ ทีนี้ก็คุณครูพี่ทำบุญนะคะ ก็จะสอนน้องค่ะ น่า <laughs> เอ็นดูจังค่ะ พาน้องเรียนหนังสือค่ะ <laughs> แม่เพิ่งโพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆทักเข้ามา อันนี้แม่เพิ่งเห็นด้วยนะคะว่าตั้งแต่พี่ทำบุญของเราเนี่ยได้เป็นพี่เนาะ ก็พอมีน้องปันสุขมาปุ๊บเนี่ย พี่ทำบุญเขาดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ ดูโตขึ้นเยอะเลยค่ะ เขาคอยดูแลคอยเอาใจใส่น้อง แล้วคอยเป็นห่วงเป็นใยน้องค่ะ อันนี้คือนิสัยส่วนตัวของน้องทำบุญเราจริงๆนะคะ ในเรื่องของจิตใจที่อ่อนโยน ในเรื่องของเขาค่อนข้างจะเซนซิทีฟอะค่ะ แม่ผึ้งก็เลยต้องเลี้ยงเขาด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่อ่อนไหวจริงๆค่ะ พูดถึงเรื่องนี้แล้วงั้นเรามาพูดถึงคอมเมนต์กันบ้างเนาะ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับการสละเวลามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ แม่ผึ้งก็รู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นใจค่ะ หลายๆคอมเมนต์ที่แม่ผึ้งได้อ่านแล้วแม่ผึ้งก็เอามาปรับใช้นะคะ เอามาเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตด้วยค่ะ หรือว่าเป็นประโยชน์ในการพัฒนาตัวเองในการทำคลิปที่ดีขึ้นต่อๆไปนะคะ ก็มีบางคอมเมนต์นะคะที่อ่านแล้วก็ตกใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าคอมเมนต์นั้นก็ทำให้แม่ผึ้งรู้สึกสะอึก ก็บอกว่าแม่ผึ้งเนี่ยชอบโชว์หุ่นนะ แล้วก็หุ่นไม่ได้สวยด้วยดูแก่ด้วย อันนี้ก็สะอึกนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงค่ะ แม่ผึ้งแก่จริงค่ะ ก็ 42 ปีนี้แล้วเนาะกำลังย่างเข้า 43 แล้วก็ลูก 4 คนแล้วอะค่ะ ก็หุ่นจะก็พยายามนะคะ พยายามจะให้รูปร่างกลับไปดีแบบ firm เหมือนก่อนท้องให้ได้อะค่ะ ก็พยายามดูแลสุขภาพอยู่ และด้วยเรื่องของธุรกิจที่แม่ผึ้งทำจำเป็นที่จะต้องโชว์หุ่นนะคะ ต้องโชว์รูปร่างว่าโอเคนะ เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้นะ เราสามารถสุขภาพดีได้นะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจ แล้วก็ถ้าไม่ชอบต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยก็พากันไปสุขภาพดีด้วยกันค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับพ่อของเด็กค่ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งไปตอบให้ฟังตอนท้ายค่ะ ปันสุขคะ ทำมานี่ <laughs> โอ้ โอ้กอดกอดกอด
Give me a hug. Okay.
โอ้ ปันสุขคะ อาจารย์จ้าจ้า
You said
จ้า จ้าจ้า
this and her this.
โอ้ยน้ำตาหวาน
And do like this. That's how you come.
อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่แม่ผึ้งอ่านแล้วแม่ผึ้งก็เข้าใจท่านผู้ชมนะคะ แต่ก็อยากจะอธิบายให้ท่านผู้ชมว่าทำไมแม่ผึ้งถึงทำแบบนั้นไม่ได้ ในกรณีเรื่องของน้องทำบุญนะคะ คือเข้าใจท่านผู้ชมนะคะว่าเป็นห่วงแล้วก็สงสารน้องทำบุญ ทุกครั้งที่มีคนมาที่บ้านที่แม่ผึ้งทำคลิปไปคราวก่อนนะคะ ที่น้องเขาชอบถามถึงว่าสัญญาว่าจะกลับมาไหมกลับมาให้เขากอดไหมก็คืออารมณ์นั้นคือแม่ผึ้งเข้าใจว่าเขาคิดถึงพ่อเขาจริงๆค่ะ แต่ว่าที่แม่ผึ้งเนี่ย ไม่สามารถที่จะโทรไปหาพ่อเขาแล้วบอกพ่อเขาได้ว่าเฮ้ยกลับมาหาลูกนะ กลับมาคุยกับลูกได้ไหมนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือแม่ผึ้งทำไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการจะเป็นแบบนั้นเองค่ะ เขาคือคนที่ไม่ได้อยากจะติดต่อกลับมาหาลูกเอง เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่แม่ผึ้งจะไปอ้อนวอนให้เขาหรือว่า คือแม่ผึ้งไม่ได้มีทิฐินะคะ คือถ้าเขาอยากจะคุยกับลูกแม่ผึ้งไม่ห้ามค่ะ แต่นี่คือเขาไม่ได้อยากมาคุยเองค่ะ เขาไม่คิดที่จะมาใช้เวลากับลูกเอง แม่ผึ้งอันนี้ไม่ใช่ทิฐินะคะ ขอชี้แจงตรงนี้เลยค่ะ
You have to think about.
What's the capital of Nevada?
It's Carson City.
What's the capital of New Jersey?
It's Trenton.
What's the capital of Alaska?
It's Juneau.
ไม่เอาไม่น่าจะฟังรู้เรื่องใช่ไหมคะท่านผู้ชม เพราะว่าน้องปันสุขของเราเขาก็อยากตอบค่ะ <laughs> พี่ทำบุญถามก็อยากจะตอบด้วยว่ารัฐนี้เมืองหลวงชื่ออะไร <laughs> เอาไว้เดี๋ยวแม่ผึ้งทำคลิปให้ชมใหม่นะคะ แต่ว่าแม่ผึ้งมี challenge ที่ทำให้น้องทำบุญไปอะค่ะว่า 1 นาทีเนี่ยเขาสามารถพูดได้กี่รัฐนะคะจำได้กี่รัฐเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
What's the capital of Alabama?
Montgomery.
What's the capital of Alaska?
Junie.
What's the capital of Arizona?
Lena.
What's the capital of Arkansas?
What the Rock.
What's the capital of California?
Sacramento.
What's the capital of Colorado?
Denver.
Nice. What's the capital of Connecticut?
Hartford.
What's the capital of Delaware?
Dover.
What's the capital of Florida?
Tallahassee.
What's the capital of Georgia?
Atlanta.
What's the capital of Hawaii?
Halloween.
What's the capital of Idaho?
Boise.
What's the capital of Illinois?
It's Springfield.
What's the capital of Indiana?
Indianapolis.
What's the capital of Iowa?
Des Moines.
What's the capital of Kansas?
That's Topeka.
What's the capital of Kentucky?
Frankfort.
โอ
What's the capital of Minnesota?
้
St. Paul.
What's the capital of Nevada?
Carson City.
What's the capital of New Jersey?
Trenton.
<laughs> ดรทำบุญเก่งมากครับ เก่งมากครับพี่ชาย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วน state ที่เหลือเดี๋ยวให้ทำคลิปให้ชมใหม่นะคะ แล้วก็เวลาที่น้องเขาถามกลับพี่เนธานเนี่ยน่ารักเชียวค่ะ ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ